สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์มานพอีกครั้งนะ ในหัวข้อเรื่อง คู่มือการตรวจประเมินสถานที่ผลิต นะ เครื่องสำอาง นะ อาเซียน Guideline for Cosmetics นะครับ เป็นคู่มือการจัดทำโดยกลุ่มนะดูแลเครื่องสำอาง หลัง ส่งออกตลาดนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีระเบียบมีข้อกำหนดที่ชัดเจนนะที่จะมาเผยแผ่ นะเป็นความรู้ในกลุ่มอา อาชีพผู้ผลิตนะฮะเครื่องสำอางให้รับฟังกันก็คือ กลุ่มของ ผู้ผลิตเองเนี่ยนะในคู่มือเขาจะเขียนชัดเจนนะฮะ เช่นจะต้องมีเกณฑ์การตรวจประเมินอย่างไรผลการตรวจประเมินอย่างไรอายุของหนังสือรับรองและวิธีการที่ดีในการผลิต นะฮะจนถึงการยื่นขอต่ออายุหนังสือรับรอง มาตรฐานวิธีการที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางนะครับ ห้าเป็นเรื่องของข้อกำหนดตามแนวทางวิธีการที่ดีในการผลิตเครื่องสำอางนะ ของอาเซียนนะ ในหัวที่ในหัวข้อที่ห้าเองก็จะมีเรื่องคู่มือหรือเอกสารระบบคุณภาพที่เทียบเท่านะก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการผลิตแล้วก็ เอกสารระบบบริหารคุณภาพนะฮะเป็นเรื่องของข้อที่สองเป็นเรื่องของบุคลากรนะต้องมีความพร้อมโครงสร้างองค์กรคุณสมบัติและหน้าที่ความรับผิดชอบนะฮะการฝึกอบรมนะสถานที่ผลิต นะสถานที่ผลิตก็คือมีทำเลที่ตั้งออกแบบนะและก็โครงสร้างมีลักษณะการป้องกันนะ กับ ป้องกัน ในการเปื้อนนะจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะเกี่ยวกับสัตว์แมลงต่างๆนะเป็นเรื่องของมี มีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ที่ไม่มีสารอันตรายนะ มีการป้องกันการปนเปื้อนของสิ่งของนะฮะสถานที่ ที่เปลี่ยนหรือสวมทับชุดปฏิบัติงานมีการจัดเก็บพื้นที่หรือห้องต่างๆนะตามคุณสมบัติขั้นพื้นฐานนะ แล้วก็ยังมีเรื่องของพื้นผนังเพดานท่อระบายน้ำระบบอากาศแสงสว่างพอเพียงนะระบบท่อต่างๆภายในอาคารการผลิตนะ ห้องหรือพื้นที่มีการควบคุมคุณภาพแยกออกเป็นสัดส่วนพื้นที่แห้งหรือเปียก นะ ต้องมีการควบคุมนะ มีการเดินกระบวนการนะ ชัดเจนนะไม่ย้อนไปย้อนมานะครับสี่เป็นเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องมือการออกแบบและการสร้างอุปกรณ์เครื่องมือนะฮะต้องมีการติดตั้งแล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งชัดเจนมีการบำรุงรักษานะสุขลักษณะ อนามัยเกี่ยวกับบุคคลนะสถานที่นะมีความสะอาดแล้วก็รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือในการจัด จัดทำนะ ข้อหกเป็นเรื่องของการดำเนินการผลิตนะก็ต้องเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบระบบเลขที่ครั้งที่ผลิตการชั่งตวงวัดวิธีการปฏิบัติในกระบวนการผลิตนะ การผลิตภัณฑ์ที่ เป็นผงแห้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเหลวปิดฉลากหีบห่อชัดเจนผลิตภัณฑ์สำเร็จนะการกักกัน จำกัดเข้าคลังเครื่อง เครื่องสำอางสำเร็จรูป เอฟ จี นะ Finished Goods นะฮะเจ็ดเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะมีการทดสอบสารเคมีนะห้องต้องมีการติดตั้งเครื่องมือมีการทดสอบทางจุลินทรีย์ทางควบคุมทางคุณภาพนะวัตถุดิบนะวัสดุบรรจุนะแล้วก็ควบคุมคุณภาพเครื่องสำอางรอการบรรจุในการควบคุมเครื่องสำอางสำเร็จรูปการปล่อยผ่าน release เครื่องสำอางสำเร็จรูปการเก็บรักษาตัวอย่างเครื่องสำอางสำเร็จรูปนะการนำเครื่องสำอางสำเร็จรูปมา reprocess นะมาปรับปรุงนะเครื่องสำอาง คืนนะ return product อันนี้ก็มีวิธีการนะฮะว่าจะต้องทำอย่างไรนะฮะ แปดเอกสารนะเอกสารของเราก็จะมีการ <coughs> จัดเก็บตามข้อกำหนดนะเอกสารการผลิต document for production นะฮะเก้าเป็นเรื่องของการตรวจประเมินภายใน internal audit นะ เก้าจุดหนึ่ง เป็นเรื่องของ จัดจัดทำคู่มือนะฮะ เอส โอ พี การตรวจประเมินภายใน และมีทีมงานที่รับผิดชอบการตรวจประเมินภายในสามารถใช้ใช้ได้กับผู้ส่งมอบและผู้รับจ้างนะฮะมีแผนการประเมินภายใน นะฮะการดำเนินการตรวจประเมินภายในนะการกำหนดการแก้ไขนะ แล้วก็ตรวจติดตามนะ สิบเป็นเรื่องของการ เก็บนะสถานที่ดังกล่าวการจัดเก็บและควบคุมคลังสินค้านะฮะสิบเอ็ดเป็นเรื่องของผู้ผลิตและวิเคราะห์ ที่เป็นคู่สัญญานะมี เอส โอ พี ผู้ผลิต ผู้วิเคราะห์ที่เป็นคู่สัญญาที่เหมาะสมสามารถปฏิบัติได้นะสัญญาว่าจ้างนะรวมถึงประเด็นต่างๆนะอันนี้เป็นเรื่องของอการตรวจ นะโรงงานผู้ผลิตนะสิบสองเป็นข้อร้องเรียนนะฮะ ข้อร้องเรียนก็จะไปต้องอาจะต้องไปดูในเรื่องของ อาต้องมีการกำหนดบุคลากรผู้รับผิดชอบในการจัดการข้อร้องเรียนนะมีจัดทำคู่มือ เอส โอ พี และบันทึกการดำเนินการเกี่ยวกับข้อร้องเรียนต่างๆข้อร้องเรียนทุกรายการที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง เครื่องสำอางต้องจดบันทึกบันทึกทุกครั้งนะฮะหากพบข้อบกพร่องจากข้อร้องเรียน ในเลขที่ครั้งที่ผลิตต้องมีการพิจารณาและตรวจสอบนะทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบสามเป็นเรื่องของการเรียกคืนนะเครื่องสำอาง รี Product Recall นะต้องมีการกำหนดบุคลากรที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการประสานงานเกี่ยวกับการเรียกคืนเครื่องสำอางในทุกกรณีนะมีการจัดทำ คู่มือ เอส โอ พี การเรียกคืนเครื่องสำอางมีการจดบันทึก สำหรับเครื่องสำอางเบื้องต้น นะ มีการบันทึกเกี่ยวกับการเรียกคืนเครื่องสำอาง มีการประเมินประสิทธิผลนะการเรียกคืนเครื่องสำอางทุกครั้ง นะแล้วก็มีระหว่างการ รอดำเนินการตัดสินใจต้องมั่นใจว่ามีการคัดแยก ของดีของเสียนะเครื่องสำอาง นะจากการเรียกคืน ให้ครบถ้วน ทั้งหมดก็จะเป็นรูปแบบของเอ่อ การตรวจประเมินนะสถานที่ผลิต นะตามกฎหมายนะอาเซียน for Guideline นะ for Cosmetic Good Manufacturing Practice เนี่ย Reference นะอันนี้เป็นเอกสารนะเมื่อกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็บังคับใช้ทั่วไป ครับ วันนี้อาจารย์มานพก็ มา พูดคุยในเรื่องของคู่มือนะในการตรวจโรงงาน เครื่องสำอางแต่เพียงแค่นี้ พบกันกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ